อุ๋ม อาภาศิริ น้องสาวของอ่ำ อัมรินทร์ค่ะ เป็นถึงน้องสาวอ่ำ อัมรินทร์ อุ๋ม อาภาศิริไม่ลืมพี่ชาย แม้จะไปใช้ชีวิตกับสามีค่ะ เป็นโมเมนต์ที่นานทีจะเห็นค่ะสำหรับสองพี่น้องคู่ของพี่ชายอ่ำ อัมรินทร์และน้องสาวอย่าง อุ๋ม อาภาศิริค่ะ ซึ่งทั้งคู่เองต่างคนก็ต่างทำงาน งานยุ่งแล้วล่ะค่ะ และมีครอบครัวที่จะต้องดูแลอีกด้วย พอได้เจอกันในงานนี้จึงไม่พลาดค่ะ เป็นการเก็บภาพความประทับใจไว้หลายๆช็อต งานนี้สาวอุ๋มเธอออกมาโพสต์ภาพเป็นความน่ารักหลากหลายท่าทางกับแคปชั่นว่า พี่อ่ำเป็นพี่ชายพี่ชายจ้ะ ทางด้านหนุ่มอ่ำเองเนี่ยก็โพสต์แคปชั่นหวานว่า วันนี้ถ่ายรูปกับผู้หญิงที่รักที่สุดในชีวิต แต่เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจและน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เรามาชมภาพความน่ารักของพี่น้องคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ